สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็อยู่ที่วัดป่าบาปิ้ง บาปิ้งนะคะ บาบิ้ง เรียกยากเคยมาขอเลขขอเบอร์น้ำเพิ่นสองเที่ยแล้วเนาะค่ะเนาะ ย่ามบ่ถือก ปันมาย่ามถือกบ่ได้มา เจ๊แดงก็น่าสดดิมั้ย วัดป่าบาปิ้งมา วัดนี่เพิ่นมีปฏิบัติธรรมเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชม วัดป่า ป่า ป่าปิ้ง บาบิ้ง อุ้ยเอิ้นยากเนาะค่ะ บาบิ้ง วัดป่าบาบิ้งค่ะเพิ่นปฏิบัติธรรมมื้อนี้ โอ้ เจ๊แดงมาตอนนั้นเพิ่นสร้างสร้างเพิ่งจะสร้างเนาะตั้งเสาตั้งโครงหลังคา มาบัดนี้เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม เสร็จแล้ว ทางเข้าวัด ปฏิบัติธรรม วันที่ สิบสอง สิบสองถึงยี่สิบ ท่านว่าทุกปีค่ะท่านผู้ชมเชิญชวนมาปฏิบัติธรรมด้วยกันนะคะ เพิ่นว่าพระมาหลายรูปเด้ ญาติโยมกับมาหลายคือกันมาบวชชีพราหมณ์ค่ะ แม่ชีหลายอยู่มื้อนี้ โอ้ จักอยู่บ้านหยังเจ๊แดงกะจำชื่อบ้านบ่ได้ บ้านใดกว่านี้ชื่อบ้าน
โคกหลวงครับ
โคกหลวง ว่านึกว่าโนนสำราญบ่แม่น บ้านโคกหลวงเนาะ ตำบลหยังค่ะ
หาดทอง
ตำบลธาตุทอง อำเภอเจริญศิลป์
อำเภอสว่าง
ฮะ
สว่าง
สว่างบ่แม่นบ่ ข่อยคือ บ่
สว่าง
เอ้าทุกข่อยคือเข้ามาเจริญศิลป์ซั่น
เอาเขามาทำก็ได้
บ่ อ๋อทุก
อำเภอสว่าง
บ่ อ้าวสว่างที่นี่แหม่
สว่าง
ห่วยว่าแม่นเจริญศิลป์
เจ๊แดงมาได้เจ๊แดง
อืม บ่เอาเข้าได้จากทางบัดนี้
เขาได้ทุกทาง
ฮะ
ว่านอนกับเขามาได้
ทางนี่เด้ทางบ้านนี่เด้
บ้านม่วนนี่
อ๋อถ้าเส้นออกไป อ๋อเขา เขาไปบ้านม่วนสว่างบัดนี้ ทางเส้นนี่แต่ว่ามันไกลเด้กว่าสิออกบ้านม่วนเนาะ
มันไปออกมาเดินบ้านเรือ
บ้านม่วนเราไปนี่ก็
อ๋อบ่
แต่ว่ามานี่ง่าย
ทุกข่อยเข้า
เรื่องศีลง่าย
เข้าแต่เจริญศิลป์
เรื่องศีลง่าย
อ๋อ อ๋อแม่นว่า อ้าวนั่น มาสามรอบนี่รอบที่สามเนี่ยยังเข้าใจว่าจะเมื่อเจริญศิลป์นี่นี่
เป็นที่เขาเซียนศูนย์ศิลปาชีพยังไง ศูนย์ศิลปาชีพตรงอย่างเดียวเลย
ก็ก็เข้ามาสี่แยกเจริญศิลป์ล่ะสามแยกเจริญศิลป์
นี่เขาศูนย์ศิลปาชีพนะ
บ่ อ๋อ เข้าทางศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดหน้าขามจะเข้าง่ายบ่ค่ะ
เรียนตรงอย่างเดียว
อ๋อ เคยเข้าแต่เจริญศิลป์ โอ้กับเขาค่ะท่านผู้ชม ซุปเฮ็ดบ่นี่นะซุปเฮ็ดกระด้างบ่ โอ้ยท่านผู้ชม อันนี้อ้อมกบ
ไปเมินไปเบิ้งคนเดียว
โอ้อันนี้ป่นปลา โอ้ ต้มส้มปลาคอใหญ่บัดนี้ อันนี้ซุปหนังมั้งนี่ซุปหนังท่านผู้ชม อันนี้ไก่จอด นี่อาหารเพิ่นบิณฑบาตมาบ่นี่ เอาผ้ารอเบิ่งได้กินมีหยังแน่ท่านผู้ชม อันนี้ไก่ย่างรอก่อนพระ โอ้ อันนี้แมงไหม้ แมงกีซ่อนซื้อเพิ่นบ่นี่ ป๊าดท่านผู้ชม เบิ่งนี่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  แจ่วเป็นตะสีกแท้โอ้ยขอไปสีกนะเด้อปลาแดกนี่ โอ้แก้วปลาแดกหอมหอมกันท่านผู้ชมเจ๊แดงดมกินให้เด้อ หอมคักหอมแน่ อุ้ยน้ำลายกลืนน้ำลายก่อนพระสิบ่บาปบ่ <laughs> โอ้สิบ่บาปบ่กลืนน้ำลาย โอ้ โอ้อันนี้ของหวานเนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งลวกผักแหมแก้วแหมเมื่อกี้นี่แหม โอ้ย กินข้าวเบิดเป็นกองเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้ามีแก้วกับต้มผักนี่ เบิดเป็นกอง โอ้อาหาร ของหวาน ของข้าว รออาหารเบิ่ง
รับกินอยู่
โอ้ย เดี๋ยวสิเข้าไปรับสินน้ำเพิ่นอยู่
รับสิน
มาตั้งแต่ตีสี่นี่ <laughs> มาหอดตีห้า
บ้าน ข้าวต้มหมอ
ตื่นแต่ตีสามมาตีสี่แต่หอดพุ่นที่พี่ตีห้า นี่หมอหนึ่ง ใส่น้ำต้มใบเตยใส่ใบเตยน้ำค่ะ คนก็หลายหลาย เจ๊แดงซื้อสุดไปให้เดือนสกาวปฏิบัติธรรมอยู่วัดป่าสองสุดเมื่อฝากเพิ่น กองอำนวยการค่ะท่านผู้ชม แม่ซี่เพิ่นก็หลาย เป็นร้อยเพิ่นล่ะค่ะ พระน่ะร้อย ร้อยสามสิบบ่หมู่บ้านเพิ่นฮือฮากันอยู่ พับเบิงค่ะเจ๊แดงก็ได้มาครั้งหนึ่งแล้วได้ค่ะท่านผู้ชม มาหนึ่งครั้งแล้ว นี่ที่เคยพามาน่ะค่ะท่านผู้ชมจำได้บ่ผู้ใดเบิ่งคลิปเก่าๆเจ๊แดงก็สิเห็นเนาะ งามค่ะท่านผู้ชมนี่ว่าทางเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่น่ะ เคยมาแล้ว นี่อีกทางหนึ่งค่ะทางไปกุฏิเจ้าอาวาสที่เจ๊แดงเคยมาขอเลขน้ำเพิ่นเทียหนึ่งเนาะ คงสิจำได้เนาะค่ะเนาะ ดินแดนอารยธรรมวัดป่าบาบิ้งสิบสองถึงยี่สิบธันวาของทุกปีค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้มันเป็นทางสี่แยกเลยค่ะท่านผู้ชมตรงสี่แยกพอดี ไปทางนี้ก็สิเป็นทางอุโมงค์ต้นไผ่เจ้าอาวาสเพิ่นยางอยู่นะคะท่านผู้ชม ทางนี้ก็เป็นทางเข้าวัด มา มื้อนี้วันที่ สิบเจ็ดแล้วยังอีกสามมื้อค่ะ นี่สี่แยกเจ๊แดงหมุนให้เบิ่งเลย ไปขอเลขนำเพิ่นแต่ก่อนย่างเข้าไปทางในพู้น เอาหมีบ่ สวนสัตว์หน่อย หมูป่า หมีจั่งใดติ เฮ้ยเจ๊แดงก็ได้ เบิ่งนก เข้าไปทางในก็มีเด้ค่ะที่อั่นเพิ่นเฮ็ดอั่นเสาขึ้นแบบนี้ พระร้อยสามสิบองค์ อยู่ในป่าน่ะค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่โอ้เพิ่นกางเต็นท์กางเต็นท์อยู่ในป่า ในพุ่นก็มีหลายค่ะ กางเต็นท์ ร้อยสามสิบลูก ประมาณนั้นล่ะ พระเจ้าโสกันอยู่ว่าถ้าว่าเลขออกสามศูนย์เพิ่นว่าเนาะ
ร่วมกันได้เป็นเจ้าภาพร่วมกัน มีติ๊บร่วมกันได้
อืม เพิ่นตั้งกองอำนวยการ ผู้ใดอยากทานเนาะค่ะท่านผู้ชม ร่วมทำบุญได้ มาถึงก็ร่วมทำบุญ ลงชื่อ กองอำนวยการบาทสวรรค์ค่ะ <coughs> มาจากบ้านใดเนาะค่ะเนาะนี่ มาจากบ้านบ้านเดือ บ้านเดือ
เจริญพรพี่เด้อท่านว่างขอรับโภชนะอาหารเนี่ยที่เรามานั่งร่วมกันนี่ล่ะ รอทำศาสนาพิธี ก็ เจ้าไล่น้ำเจ้าภาพ
ลานธรรม ทางเข้าวัด
ครูบาอาจารย์พักผ่อนก่อนจะรอความพร้อม
กินข้าวต้มฮ้อนๆค่ะ วันนี้ ได้ขายดี แจกฟรี กินอิ่มๆเด้อค่ะเด้อ กินแล้วเข้าไป
แซ่บแซ่บทำมาแล้ว
เอาบ้านละเบิ่ง แซ่บ แซ่บ
ฝากลูกฝากร้าน
แซ่บมัน
เมื่อไรเมื่อไรฉัน
วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ว่าถามลูกว่าเดี๋ยวเขาบ่
โอ้ยสามสอบถ้าได้กินเบิดคือว่าแต่แกงตะคนอยู่นั่น
มันปัดที่ปนน้องปนคนหลอกไก่กินเลย
มานี่แหละ
แบบว่ายังก็ล่ะ ยังก็ ก็ยังก็ก็ยังก็
เพิ่นกำลังทำพิธีสวดมนต์ไหว้พระ ค่ะท่านผู้ชม จิตเจตัง
นะครับลำดับต่อไปตัวบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ อังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ อังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ อังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมานังนิติตัง
สาธุอามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุภันเต
เจ้าวิจาร
เอาครับลำดับต่อไปเตรียมตัวถวายทานนะครับ กราบ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะโหพุทโธ คุณพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งของเรา
ของเรา
อะโหธัมโม
อโหธัมโม
คุณพระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
พึ่งของเรา
อะโหสังโฆ
อโหสังโฆ
คุณพระสงฆ์เจ้า
พระสงฆ์เจ้า
เป็นที่พึ่งของเรา
พึ่งของเรา
เราทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ยินดีในทาน
ดีในทาน
การถวายของ
การถวายของ
ณวันนี้
ณวันนี้
ขอจงได้สำเร็จ
ขอจงได้สำเร็จ
อาสาวะไขย
สาวไข
ทุกสิ้นไป
สิ้นไป
แห่งกิเลส
แห่งกิเลส
เครื่องดองสันดาน
ดองสันดาน
ขอจงได้บรรลุ
ขอจงได้บรรลุ
ซึ่งพระนิพพาน
พระนิพพาน
ในโลกปัจจุบันนี้เท
ในิโลกปัจจุบันนี้เถิด
ด อิมานิ มะยังภันเต
ยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวรานิ
สปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวรานิ
สปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
กันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจา
อาทินันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ภิคารตัง
ภิคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
แก่พระภิกษุสงฆ์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
จงรับ
รับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวาร
ซึ่งน้อมนำมา
ซึ่งน้อม
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
สุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
อันหนึ่ง ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนบุญ
ส่วนบุญ
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
ให้แก่คณะญาติทั้งหลาย
แก่คณะญาติ
ซึ่งตายไป
ตายไป
สู่ปรโลกเบื้องหน้า
โลกเบื้องหน้า
ซึ่งมีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ชาอาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ตายาย
สามีภรรยา
ภรรยา
บุตรีบุตตา
บุตตา
เจ้ากรรมนายเวร
นายเวร
ทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ขอจงได้รับ
ขอจงได้รับ
ส่วนบุญ
ส่วนบุญ
ส่วนกุศล
กุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศให้ไว้แล้ว ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจาก
ถ้าถึงสุขแล้ว
สุขแล้ว
ก็ขอให้สุข
ก็ขอให้
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขึ้นไป
ในสัมปรายภพเบื้องหน้านุ่นเทิน
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
เออมาไม่อ้วนมาถวายสังเออมาที่หมวยเออมายกมาย่อเออบังสกุล
เจ๊แดงเพิ่นบ่ได้เขียนรายชื่อบ่ค่ะ
เออสังฆทานบังสกุล
เขียนล่ะ
เจริญพร
เขียนส่งเลยเด้
อ่าผีทางไปแนวประตูลัง
เพิ่นสิอ่านอ่านตอนไหนวะตอน
เขียนส่งบางหัน
อ๋อจ้ะจ้ะ
เขียนเพิ่งจะเขียนส่ง
ผีทางประตูลังเห็นมองไปกันเท่ากายสิทธิ์
แต่ต้นเงินอยู่พุ่นบ่ได้เอามา แต่ว่าเขาเคยถวายพุ่นละวะ
ใช่
กล่าวคำถวายเพิ่น
มารวมทำปัตตาหารเอ่อรวมทำสุเมอสุเมอเอ่อมาถวายสัง
สาธุ